สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เตรียมการป้องกันและบริหารจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝน ปี 2568 ในช่วงฤดูฝนนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น โดยนางรำไพ ปีชาโชติ เกษตรอำเภอชุมแพ ได้เร่งปรับบทบาทการทำงานภัยธรรมชาติ ตามแนวทางรับมือรู้ทันฟื้นฟู
ตามหลัก 453 Model
โดยมีการวางแผนประเมินและเตือนภัยล่วงหน้าก่อนเกิดภัย ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แนวทางการป้องกันและบริหารจัดการความเสี่ยงจากอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ในเวทีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ
โดยกรมจัดการเกษตรมีแนวทางการจัดการความเสี่ยงอย่างเป็นระบบนะคะ ครอบคลุม 4 ระยะนะคะของการเกิดภัย ระยะที่ 1 นะคะการลดผลกระทบนะคะ ระยะที่ 2 การเตรียมความพร้อม ระยะที่ 3 นะคะการตอบสนอง ส่วนระยะที่ 4 นะคะการฟื้นฟู โดยแต่ละชนิดนะคะมันจะต้องมีแผนที่ความเสี่ยงน้ำท่วมประกอบกันนะคะ แล้วก็ระบบเตือนภัยล่วงหน้า แล้วก็วางแผนการปลูกพืชในพื้นที่ลุ่มนะคะ เพื่อช่วยให้อำเภอ
ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีพืชอะไรบ้างที่
เวทีชุมชนและช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรรับรู้และเตรียมรับมือเมื่อภัยมา อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยทั้งหมด 6 ตำบล 43 หมู่บ้าน 3 ชุมชน โดยจำแนกกลุ่มพืชตามระดับความเปราะบางและความล่อแหลม จัดระบบการประเมินความเสี่ยงตามรายพืช รายพื้นที่ และจัดการเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ระดับตำบล ให้สามารถเป็นด่านหน้าที่เชื่อมโยงการเตือนภัย การจัดการน้ำ และการฟื้นฟูพืชผลอย่างเป็นระบบให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม Flood Risk Map สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพได้จัดทำแนวทางการรับมือวางแผน 4 ระยะสำคัญในการรับมือภัยพิบัติ โดยวิเคราะห์จากพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากที่ผ่านมา และวิเคราะห์ความเปราะบางของแต่ละพื้นที่ตามพื้นที่ปลูก เพื่อชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบ และแจ้งเตือนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง มีแผนการเข้าเยี่ยมฟื้นฟูแบ่งเป็น 4 ระยะดังนี้ค่ะ ระยะลดผลกระทบ โดยมีการวางแผนล่วงหน้า ปรับแปลงเพาะปลูกให้มีทางระบายน้ำ สร้างคันดินหรือประตูน้ำ เลือกพืชที่ทนทานต่อสภาวะน้ำหลาก รวมถึงจัดตารางเพาะปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาล 2. ระยะเตรียมพร้อม ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานราชการ การแจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก หอกระจายข่าว และเตรียมเครื่องสูบน้ำติดตั้งตามจุดความเสี่ยง พร้อมอุปกรณ์ป้องกันน้ำเข้าแปลง โดยมีการย้ายกล้าหรือพันธุ์พืช โดยเฉพาะกล้าผัก ซึ่งการเตรียมตัวก่อนภัยมาถึง จะลดการสูญเสียเฉียบพลัน และวางแผนอพยพหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตในกรณีฉุกเฉินค่ะ 3. ระยะตอบสนอง เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เกษตรทันที เมื่อน้ำลดให้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เฝ้าระวังฝนตกเพิ่ม และน้ำจากต้นน้ำ และมีการสนับสนุนอาหาร น้ำ พร้อมถึงเครื่องมือเร่งด่วนให้แก่เกษตรกร รวมถึงการเฝ้าระวังโรคพืช และสัตว์ที่มักระบาดในสภาพน้ำขังค่ะ ส่วนระยะที่ 4 ระยะฟื้นฟูหลังน้ำลด ดำเนินการฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูก สำรวจความเสียหาย และซ่อมแซมโครงสร้างแปลงปลูก แจกจ่ายพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกซ่อม ปรับปรุงดินหลังน้ำลดด้วยปุ๋ยอินทรีย์หรือปูนขาวค่ะ ส่งเสริมการปลูกพืชอายุสั้น เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร เพื่อฟื้นกระแสเงินสด โดยตัวอย่างกลุ่มพืชที่มีความเปราะบางต่อสภาวะน้ำท่วมนะคะ แบ่งเป็น 5 กลุ่มพืชดังนี้ค่ะ 1. ข้าว หากน้ำท่วมในช่วงระยะออกรวง เมล็ดข้าวอาจงอกคารวง จะเกิดความเสียหายหนักมาก 2. พืชไร่อันได้แก่ อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทนน้ำขังได้ไม่เกิน 2-3 วัน ก็จะส่งผลให้เกิดรากเน่าโคนเน่า และยืนต้นตายค่ะ 3. กลุ่มพืชสวนได้แก่ มะม่วง มะนาว ทุเรียน จมน้ำเกิน 3-5 วัน โดยเฉพาะรากอ่อนในช่วงออกผล 4. พืชผักได้แก่ คะน้า ผักกาด หอม กระเทียม ทำให้ต้นช้ำและเน่าเร็วค่ะ แม้น้ำจะท่วมเพียง 1-2 วันค่ะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ คือ 5. พืชน้ำมันอันได้แก่ ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วลิสง จะทำให้ฝักเน่าเสียหายหากน้ำขังเกิน 24 ชั่วโมง รวมถึงปาล์มน้ำมัน มะพร้าวต้นเล็ก เสี่ยงโค่นล้มค่ะ ดังนั้นสำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น จึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร ติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศ และข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐอย่างใกล้ชิด เชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกร รีบมาแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะสามารถรับความช่วยเหลือจากภาครัฐในกรณีที่เกิดภัยพิบัติค่ะ ทั้งนี้สามารถติดต่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หรือสำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ ปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือ ลดผลกระทบจากอุทกภัยที่อาจเกิดในช่วงฤดูฝนนี้ค่ะ